อีกรอบนึงช่วยกันร้องพร้อมกันเลยได้ไหมฮะ
สุภรุตอีกรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ โอ้ย เรียกลุงอย่างงี้
อ้าว
เราไม่ไม่ได้ห่างกันมากนะฮะรุจ
คือจริงๆอายุเราก็
จริงๆรุจก็ใกล้ๆแล้วเหมือนกันนะฮะ
ใช่พี่แต่ว่าหน้าตาเราอาจจะห่างกันนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะ
ฮะ เออตอนแรกตอนแรกผมดีใจนะที่ที่ขึ้นร้องกับรุ่นน้องเดอะสตาร์ผมนะฮะ
ไม่ไม่หมายถึงนั่น ครับ
ตอนนี้ผมเริ่มเสียใจแล้วฮะที่มันขึ้นมากัดผมอย่างนี้เนี่ย
พูดเล่นผมยังไม่ได้บอกเลยว่าหน้าตาใครอ่อนกว่ากันหน้าตาใครอ่อนกว่าครับ
อ่ะ อ๋อ เออ
เห็นไหม
ขอบคุณที่ยังรักษาน้ำใจผมนะครับขอบคุณมากนะฮะ
ก็มีหลายเสียง นะก็จริงๆแล้วผมกับพี่เอ็มนี้ก็มีบางส่วนที่เหมือนกันคล้ายกัน
ครับผม หูเหรอครับหรืออะไรที่เหมือนกันอะไรผมกับคุณกับผมมีอะไรเหมือนกัน
ไม่ นะไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าอย่างแรกเลยก็คือเราเป็นนักร้องที่ผ่านมาจากการประกวดเดอะสตาร์เหมือนกันนะครับของพี่เอ็มนี่ปีสอง
อ่าใช่ครับใช่ครับผม ปีสองครับ
นะครับของรุจนี่ปีแปดนะฮะล่าสุดนี่เพิ่งออกมา
บ้า แหม
เอาไม่ใช่
ได้ทีเอาใหญ่เลยปีแปดเลยปีแปดนี่เขาล่าสุดนี่เพิ่งล่าสุดเลยนะ
นะ ยังไม่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ
คุณปีอะไรฮะปีสี่
ปีสี่ครับ
อ๋อโอเค
และอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ
ครับ
เพลงของพวกเรานี่นะฮะก็เป็นเพลงที่
ฮะ
ได้พี่เบียร์นะครับมาเขียนให้นะครับ
ถือว่าเราได้นักแต่งเพลงที่มาทำให้เราแจ้งเกิดทั้งคู่คนเดียวกัน
ถูกต้องนะฮะ
อย่างผมก็เพลงที่ร้องเมื่อกี้คือเพลงอย่าร้อนตัว
อย่าร้อนตัวนะครับของรุจนี่เพลงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนนะครับ
เพลงที่คุณแจ้งเกิดใช่ไหม
ถูกต้องนะครับแต่อยากถามก่อนนิดนึงคือหลายๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับมีหลายๆคนที่อาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าเอ๊ะหน้าตาพี่
โอ้โห ฮะ ฮะ
Fongbeer เนี่ยเป็นยังไงนะครับมีใครเคยเจอพี่ Fongbeer ตัวเป็นบ้างไหมครับขอให้ยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ
ใครเคยเจอไหมฮะ ใครเคยสัมผัสตัวเป็นๆไหมฮะ
เยอะมากครับยกมืออยู่ประมาณเศษหนึ่งส่วนร้อยนะฮะ
โอ้ย นักแต่งเพลงส่วนมากอยู่เบื้องหลังวันนี้แหละจะได้เจอตัวจริงแล้ว
ใช่ครับ แต่วันนี้แน่นอนได้เจอแล้วอย่างหนึ่งคือที่ผมอยากจะรู้คือว่า
ฮะ
พูดถึงคำว่า Fongbeer เนี่ยนะฮะ
ฮะ
พี่เบียร์คิดถึงใครครับ
พี่เบียร์เขาเป็นคนยังไงเหรอหรือคิดถึงใคร
ผมถามผิดใช่ไหมเอาใหม่
เออ
พูดถึงพี่ Fongbeer เนี่ยนะฮะขอบคุณที่ช่วยแก้ครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
พูดถึงพี่ Fongbeer นะฮะ
ฮะ
พี่เอ็มเนี่ยจะต้องพูดถึงแบบว่าด้วยความที่ว่าพี่เอ็มเนี่ยร่วมงานกับพี่เบียร์มาประมาณสามสิบปีได้แล้ว
บ้า
ครับ
เจ็ดปีแบแกเดี๋ยวเขารู้หมด
เอาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าระหว่างทำงานกับพี่เบียร์เนี่ยพี่เบียร์เขาเป็นคนแบบไหนครับอ่า
พี่ อ่ะ พี่เบียร์พี่เบียร์เขาเป็นคนอ้วนนะฮะอ่า อ่ะ ไม่ใช่
ถ้าถ้า
เป็นคนอึมไม่ใช่เป็นคนอ้วนเป็นคนอึม
ถ้ามีอัลบั้มหน้าถ้ามีอัลบั้มหน้าอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
แม้เขาเป็นคนใจดี
เป็นคนใจดี
จริงๆพี่เป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าส่วนน้อยที่จะเจอเขาแล้วเห็นเขาเครียด
ครับ เขาอาจจะไปลงกับครอบครัวหรือเปล่า
บ้า เขาก็ไม่ลงหรอกครอบครัวหรอก
ไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าพูดถึงผมเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมเชื่อว่าพี่ Fongbeer นะฮะเขาไม่ใช่คนครับ
ฮะ ไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรฮะ
คือความสามารถระดับในการแต่งเพลงแบบนี้เนี่ยฮะเพลงฮิตสามร้อยกว่าเพลงแบบนี้นะฮะผมว่า
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่มนุษย์ที่ทำได้ทั่วๆไป
โอ้โห
อวยก่อนอวย
นี่เขาเรียกอวยนะ เราเราเราเตรียมมาไว้หลังเวทีเนี่ยผม
คือถ้า ถูกต้อง
ผมจะกัดแต่คุณอะอวย
อวยก่อนนะฮะเพราะว่าอัลบั้มหน้าผมยังมีอยู่ไง
โอเค ผมไม่มีแล้ว
ส่วนพี่อาจจะไปขับรถแทนนะฮะ
เออ เฮ้ยขับรถเป็นงานพูดว่างานอดิเรก
อ่าครับโอเค
อาชีพอีกอีกหนึ่งอาชีพแต่อาชีพร้องเพลงเราก็ยังมีอยู่
เป็นความรักส่วนตัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราถือว่าเป็นคู่ที่ได้เปิดเวทีเป็นคนแรก
ตื่นเต้นครับ
ส่วนตัวผมเองนะฮะที่ร้องเพลงไปเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นมากๆครั้งแรกของผมที่ขึ้นเวทีของคุณ
ฮะ
Fongbeer
ใช่ครับ
แล้วก็ เพลงแจ้งเกิด
คือเพลงอย่าร้อนตัวตะกี้นี้นะฮะ
อย่าร้อนตัว ส่วนเพลงของรุจนะฮะจะเป็นเพลงไหน
ครับ
ต้องให้ทุกคนช่วยกันร้องในเพลงต่อไปนะฮะผมส่งเวทีให้กับสุภรุจต่อแล้วกันนะครับ
เย้ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ